ถ้าพูดถึงสกีในญี่ปุ่น ชื่อแรก ๆ ที่ทุกคนต้องนึกถึงก็คือ Niseko เมืองหิมะระดับโลกที่นักสกีจากทั่วโลกต้องมาเยือนสักครั้ง ถ้าใครอยากรู้เรื่อง Niseko มากกว่านี้เคาะหน้าจอให้ผมสองทีและกดติดตาม Japanmase ที่นี่เขาว่ากันว่าหิมะฟูที่สุดในญี่ปุ่น เล่นทีเหมือนกระโดดลงปุยนุ่นเลยแหละครับ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่คนเยอะมากเช่นกัน Niseko ใหญ่มากเลยนะครับเขามี สี่ โซนหลักที่เชื่อมถึงกัน grand hirafu ใหญ่ที่สุด ยอดนิยมที่สุด มีร้านอาหารคาเฟ่และที่พักแบบครบๆเลย hanazono สวรรค์ของคนชอบ adventure มี snow park กิจกรรมหิมะสุดมัน Niseko village เหมาะกับครอบครัว มีโรงแรมสุดหรูขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และ annupuri เงียบสงบเล่นเพลินๆ เหมาะกับคนอยากชิลและยังมีความเป็นญี่ปุ่นแบบ local มากที่สุด และเพราะที่นี่ดังระดับโลกเลยเจอเพื่อนชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยครับ บรรยากาศอินเตอร์สุดๆ เรียกได้ว่าไม่ได้ยินภาษาญี่ปุ่นเลย และถ้าเล่นเสร็จอย่าลืมไปแช่ออนเซ็นมองวิวภูเขาโยเท คือฟินที่สุด ใครอยากสัมผัสหิมะฟูแบบนี้กับลานสกีที่มันมาก และบรรยากาศที่หรูหราแพงสุดขีด Niseko คือคำตอบครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าโซนเล่นสกีที่ไหนต่อ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมจะได้กลับมาเล่าให้ฟังกันต่อ